สวัสดีครับ อันนี้ ที่สวนน้องโอมก็จะปลูกกาแฟไว้เป็นพวกพันธุ์โรบัสต้านะครับผม อันนี้ก็เริ่มสุกแดงแล้ว จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ผมปลูกไว้2ต้น ที่สวนนะครับผม แต่ว่าเวลาตัดหญ้า มันปลูกใกล้กันก็เลยโดนตัดไปต้นหนึ่ง ก็เหลืออีกต้นหนึ่งตอนนี้ ออกลูกทุกกิ่งเลยครับพูดว่าทุกกิ่งเลยดกมากครับ นี่ก็เริ่มสุกกันแล้ว นี่ก็เริ่มจะฉีดพ่นอีกแล้วครับผม เริ่มมดจะมาแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะใช้นะพวกน้ำส้มลมควันมากกว่า เพราะที่สวนผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไอ้หญ้าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วตัด1 อาทิตย์ขึ้นอีก อันนี้เป็น พันธุ์โรบัสต้านะครับ คือต้นจะอยู่แค่นี้มีแค่นี้ ใครมีก็หามาปลูกได้ครับผม พันธุ์โรบัสต้า ขึ้นทุกกิ่งดกทุกกิ่งเลยครับ จะเป็นกาแฟที่น่าปลูกไหมครับผม ปลูกไว้สักต้น2ต้นก็ยังดีนะครับผมติดบ้านติดสวน ไม่เสียหลายครับ นี้เราก็ดูแลเอาหญ้าหน่อยคือจบ